เพราะอะไรลูกของคุณแม่จึงถ่ายอุจจาระเป็นสีเขียว เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่กังวลนะคะ เกี่ยวกับอุจจาระของทารก เอ๊ะทำไมลูกของเราถ่ายเป็นสีเขียว ซึ่งวันนี้เรามารู้กันนะคะว่าการที่ถ่ายเป็นสีเขียวจำเป็นต้องผิดปกติเสมอไปไหม สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง สาเหตุที่1นะคะ เกิดจากการที่แม่รับประทานอาหารสีเขียวสำหรับทารกที่กินนมแม่ 100% ถ้าคุณแม่ทานอาหารสีเขียว เช่นผัก หรือว่า อาหารที่แต่งสี เช่นสีเขียวนะคะ ก็จะทำให้ลูกของเรานะคะ ดูดนมจากเต้าเนี่ย ก็ทำให้ลูกถ่ายอุจจาระออกมาเป็นสีเขียวนั่นเอง สาเหตุที่2นะคะ ก็คือเกิดจากการที่ลูกได้รับนมส่วนหน้าและนมส่วนหลังของน้ำนมคุณแม่นะคะ ในปริมาณที่ไม่เท่ากัน ก็ทำให้น้ำตาลนะคะ ที่อยู่ในนมกับไขมันที่อยู่ในนมเนี่ย เกิดการไม่สมดุลกันนะคะ ระหว่างที่ลูกรับนมเข้าไป เพราะฉะนั้นก็เกิดการย่อยอย่างรวดเร็ว ก็ส่งผลทำให้ลูกถ่ายออกมาเป็นสีเขียวนั่นเอง ซึ่งถ้าลูกไม่มีถ่ายเลือดปน คุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับเด็กที่กินนมแม่นะคะ ในนมทั้งส่วนหน้าและส่วนหลัง สาเหตุที่3นะคะ ก็คือถ้าเด็กที่กินนมผสมนะคะ อาจจะกินนมแม่คู่กับนมผสมหรือ กินนมผสมอย่างเดียว ก็เกิดจากส่วนผสมของนมทำให้ลูกถ่ายมีสีเขียวได้ เพราะฉะนั้นถ้าลูกไม่มีอาการอย่างอื่นร่วมนะคะ ถ่ายไม่มีมูกเลือดปน ถือว่าเป็นปกติเกิดจากส่วนผสมของนมผสมนั่นเอง สาเหตุที่4นะคะ ก็คืออาจเกิดจากลูกของเราไม่สบายก็ได้นะคะ ถ้าลูกเราไม่สบายก็จะมีอาการท้องเสียร่วมด้วย เกิดการติดเชื้อไวรัสไหมนะคะ ทำให้ลูกถ่ายบ่อยก้นแดง แล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากที่ผิดปกติ อุจจาระก็จะลักษณะเป็นข้นเหนียว แล้วก็สำคัญคือมีมูกปนเลือดด้วยนะคะ สาเหตุที่5คือลูกได้รับน้ำนมไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นนมแม่หรือว่านมผสมสาเหตุนี้ก็ทำให้ลูกถ่ายเป็นสีเขียวได้นะคะ ขับถ่ายน้อยกว่าปกตินะคะ อุจจาระสีเขียวน้ำหนักลดลง แล้วก็ลูกดูหงุดหงิดงอแงง่วงซึมเยอะๆ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกของเราถ่ายเป็นสีเขียว สาเหตุที่6นะคะ ก็คือลูกแพ้นมหรือว่าแพ้อาหารบางอย่าง หลังจากที่ลูกได้รับอาหารเสริมไปแล้วเนี่ย เขาอาจจะมีการแพ้อาหารเสริมไหม หรือว่าแพ้โปรตีนนม ที่อยู่ในนมวัวหรือเปล่า สิ่งนี้ก็ทำให้ลูกของเราถ่ายเป็นสีเขียวได้ แต่ว่าลักษณะที่ผิดปกติคือ มีมูกเลือดปนนะคะ ท้องไส้ปั่นป่วน งอแงมากผิดปกติ เด็กบางคนหายใจลำบากมากๆนะคะ หรือว่ามีผื่นขึ้นที่บริเวณผิวหนัง อันนี้ส่งผลถึงเขาแพ้โปรตีนนมวัวหรือว่าแพ้อาหารบางชนิดนั่นเอง สาเหตุที่7นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือ ลูกกำลังรับประทานยาเสริมธาตุเหล็กไหม อันนี้ก็มีส่วนนะคะคุณแม่ ถ้าลูกของเราได้รับยาเสริมธาตุเหล็ก เวลาไปฉีดวัคซีนหรือคุณหมอจ่ายยาให้มาเนี่ย ถ้าเราให้ลูกทานนะคะ ก็ส่งผลให้ทำให้ลูกมีสีอุจจาระเข้มได้ แล้วก็สาเหตุที่8นะคะ ก็คือเกิดจากการที่ลูกของเราได้รับวัคซีนบางตัว ก็อาจจะมีผลทำให้การขับถ่ายอุจจาระเปลี่ยนแปลงไปนะคะ สีอุจจาระก็เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นถ้าลูกถ่ายอุจจาระเป็นสีเขียว คุณแม่ก็ควรที่จะสังเกตอาการอื่นๆร่วมด้วย หากลูกปกติดีกินได้นอนได้นอนหลับดีไม่มีปัญหานะคะ เรื่องของการกินนะอุจจาระไม่มีเลือดปน ถือว่าเป็นลักษณะปกติที่พูดมาดังกล่าวนั้น หากมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย ควรพาลูกพบคุณหมอนะคะ เพราะอาจมีสาเหตุอื่นๆร่วมด้วยก็ได้ นี่คือสิ่งที่คุณแม่ต้องสังเกตลักษณะของอุจจาระลูกนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นเช่นใดแบบไหนที่ผิดปกติ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ